ส่วนคดีดังกล่าวนี้นะครับเกิดขึ้นช่วงวันเสาร์ที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาช่วงสายๆนะครับมีคนร้ายเขาเนี่ยเป็นอดีตรปภ.แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือตกงานพอตกงานไม่มีเงินนะครับก็เลยไปก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์เพื่อที่จะหาเงินเที่ยวในช่วงสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนี้แต่ยังไม่ทันได้เที่ยวนะครับก็ถูกตำรวจสน.ท่าข้ามตามรวบตัวได้ซะก่อนพฤติกรรมคร่าวๆเบื้องต้นนะครับสำหรับคดีดังกล่าวนี้ก็คือมันมีผู้เสียหายเนี่ยเธอขับรถจักรยานยนต์แล้วก็นำเอากระเป๋าวางไว้ที่ตะกร้าหน้ารถเนี่ยฮะสิ่งที่เราอยากจะย้ำเตือน
ค่ะ อืม
บางทีเราอาจจะไม่คาดคิดแต่พอวางกระเป๋าไว้นะฮะที่บริเวณตะกร้ารถจักรยานยนต์ก็เลยอาจจะเปิดช่องให้โจรเนี่ยก่อเหตุได้นั่นเองครับ
ใช่
ต้องระมัดระวังกันนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่สามารถบันทึกพฤติกรรมของนายธนรัตน์ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยฮะขับมอเตอร์ไซค์ตีคู่ตามผู้หญิงคนนี้มา
อืม
ในวงกลมสีแดงๆภาพอาจจะมัวๆสักนิดหนึ่งนะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแต่ก็พอที่จะทำให้เราได้เห็นพฤติการดังกล่าวนี่นะครับ
ค่ะ อืม
เนี่ยฮะพอขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามประกบของรถผู้เสียหายผู้เสียหายเธอชื่อว่านางสาวศิรดาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วก็ขับมาตามถนนบางขุนเทียนชายทะเลทีนี้พอถึงบริเวณหน้าตึกหงทาวเวอร์ผู้ก่อเหตุหยิบกระเป๋าสะพายข้างสีดำของผู้เสียหายที่ตะกร้าหน้ารถในนั้นเนี่ยมีเงินสดประมาณ สองพัน บาทแล้วก็ยังมีสร้อยคอทองคำอีกหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ขี่รถหลบหนีไปสำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาหรือว่า เก้าโมงเช้านั่นเองครับ สำหรับณวันนี้นะครับก็คือ เจ็ด เมษายนเนี่ยราคาทองรูปพรรณตอนนี้เนี่ยก็ยังคงอยู่ที่บาทละกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับราคาอาจจะปรับลงมาเล็กน้อยอยู่ที่ราวๆ ห้าหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาทเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะสุภาพสตรีขับรถมอเตอร์ไซค์วางกระเป๋าไว้ที่ตะกร้าหน้ารถแล้วก็ในกระเป๋าอาจจะมีทั้งเงินสดมีทรัพย์สินที่มีค่ามีสร้อยคอทองคำอันนี้ยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนี่นะครับหลังจากเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ท่าข้ามก็รีบตามแกะรอยเพื่อที่จะไล่ล่าจับกลุ่มคนร้ายจากภาพวงจรปิดทันทีกระทั่งสามารถตามจับตัวผู้ก่อเหตุได้ในบ้านพักพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็นำตัวไปค้นหาของกลางในบ้านพักนั่นก็คือชุดที่ใส่ก่อเหตุแล้วก็มีสร้อยคอทองคำเบื้องต้นตำรวจยึดของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุพร้อมด้วยสร้อยคอทองคำของผู้เสียหายนั่นเองครับ โดยผู้ต้องหารายนี้ยอมรับสารภาพนะครับว่าตัวเองเนี่ยเคยเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือรปภ.มาก่อนแต่ตกงานหาเงินเล่นพนันออนไลน์แล้วก็หาเงินไปเที่ยวสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนี้ พอตรวจสอบประวัติพบว่าเคยถูกจับกุมในคดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาแล้วข้อหาเสพยาเสพติดพื้นที่สน.ท่าข้ามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถูกจับกุมในข้อหาลักทรัพย์พื้นที่ของสน.แสมดำส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เคยก่อเหตุกรรโชกทรัพย์ในพื้นที่ของสน.ท่าข้ามมาแล้วนั่นเองครับเนี่ยฮะประวัติของเขาไล่เรียงกันมาเลยปี ห้าแปด หกสอง หกสาม และปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
ประวัติค่อนข้างโชคโชนจริงๆตัวเองก็เคยเป็นเจ้าหน้าที่รปภ.นะ
อืม ค่ะ
ซึ่ง อาชีพของเขาก็คือต้องดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับคนอื่นแต่กลับกลายเป็นว่าตัวเองนี่ก็คือประวัติไม่ใสสะอาดแล้วก็เคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งแล้วก็ล่าสุด
อืม
ก็คือครั้งนี้นั่นเองครับเนี่ยฮะเป็นของกลางนะครับทางด้านของพลตำรวจตรีคมสิทธิ์รังไสผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าท่านฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนซึ่งช่วงนี้กำลังจะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ก็อาจจะมีผู้ก่อเหตุลักษณะนี้ได้นะครับโดยทางกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้าไม่ได้นิ่งนอนใจได้สั่งการไปยังเจ้าหน้าที่สายตรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนทุกสถานีในสังกัดออกทำการกวาดล้างอาชญากรรมเพื่อป้องกันและป้องปรามอาป้องปรามเหตุซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ได้นั่นเองครับ
คือจริงๆ ถ้าสังเกตภาพจากกล้องวงจรปิดตอนแรกอะนะคะ ในวงกลมสีแดงเนี่ย คือถ้าสังเกตดีๆแล้วลักษณะเหมือนว่าเขามีการมาสอบถามมอเตอร์ไซคันข้างๆไหม เหมือนกับจะเข้ามาดูหรือว่าเห็นแล้วว่าในตะกร้าด้านหน้ารถมีกระเป๋าจะใช้วิธีไหนดีเพื่อจะฉกชิงกระเป๋านั้นไปได้นะคะ เพราะดูแล้วลักษณะเนี่ยเหมือนเหมือนจะพยายามเหมือนพูดคุยหรือสอบถามอะไรสักอย่างอาจจะถามทางหรือว่าเอ๊ะพี่ตรงนี้จะไปทางไหนผมจะไปทางไหนได้บ้าง
ครับ
และสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะตีคู่มาขนาดแบบใกล้ๆ แล้วหลังจากนั้นก็คือฉกกระเป๋าที่ด้านหน้ารถแล้วก็ขับหนีไปเลย
อืม
แต่ว่ารถของผู้เสียหายก็ดูขับเลี้ยวตามออกไปเหมือนกับจะไล่กวดไปเช่นเดียวกันนะ แต่ก็อย่างว่าแหละเป็นผู้หญิงก็อันตรายอยู่ในช่วงระยะหนึ่งเหมือนกันด้วยด้วยที่ว่าตัวเองเป็นผู้หญิงอาจจะสู้แรงของผู้ชายไม่ได้
ครับ
ถ้าไปยื้อยุดฉุดกระชากกันจริงๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันกระพริบตาไม่ได้เลยเศรษฐกิจแบบนี้นะคุณอั้น เพราะฉะนั้นถ้าไปไหนเนี่ยต้องใส่ใจต้องดูแลมองหน้ามองหลังที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ถ้าเดินอยู่ข้างนอกโดยเฉพาะคนที่ชอบใส่อ c เซสซอรี่อย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์มือถือเพราะไม่รู้ว่าจะมีใครมากระชากอะไรเราไปหรือเปล่าแม้แต่มือถือเองก็อาจจะโดนกระชากไปได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ